บ บรรยากาศนะครับ แชร์ไลฟ์เข้าบ้าน คนขยันขันแข็ง ช่วยกันดีมาก ยืมโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อย นี่ครับบรรยากาศดูนะครับรอยอดพระป่านะครับ น่ารักมากทุกคน เป็นภาพบรรยากาศที่ดีมากเลย แม่ต้อยเอาให้ถึงนะข้างบนนะเอาให้ถึงนะแม่ต้อย <laughs> ให้ถึงนะแม่ สองเครื่องนะ อยากได้รูปเหรอ โอเค ครับกำลังนับเงิน ครับ ดูบรรยากาศนะครับ ได้นอนแล้วครับเมื่อคืนเลิกเร็วอยู่ครับเมื่อคืนเลิกแค่เที่ยงคืน น้องได้นอนแล้วนะครับ วันนี้ทุกคนอิ่มบุญมากเลย ถ่ายเยอะแล้วเนี่ย
แม่นะพี่หนุ่มแม่นอนกับน้อง
ครับ น้องพากินน่ารักมาก
พี่ก็ได้นะ
อันนี้กล้องปืนนะ นะบรรยากาศ นี่เป็นคณะครูนะครับคณะครูโรงเรียน บัง
จะได้เงินคืนแม่มอนกันนะ
สวัสดีครับ บรรยากาศ คือเป็นภาพที่ประทับใจมากทุกคน ภาพบรรยากาศที่ดีมากเลย ทุกคนในบ้านช่วยกันดีมาก เมื่อคืนก็สนุก ใช่ครับเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลย ไลฟ์สด
เอาเหรอ
นี่นะครับเดี๋ยวรอยอดผ้าป่านะครับ ไฟดับ ตัวลินทักมานะครับ ใช่
ยอดของพวกเราสายของเขาคือ 189,899 บาทครับ
วูเว189,000
คนจะซื้อหวย
นี่ครับยอดนะครับ
ปรบมือครับปรบมือปรบมือ
เอ้ ย
ขอบคุณทุกบ้านมากขอบคุณบ้านต้าวหยองด้วยที่ร่วมทำบุญมากับเราขอบคุณป้าเอ๊ขอบคุณ บ้านรักทุกบ้านครับผม ถือว่าเป็นจำนวนที่ น่ายิ่งใหญ่มากๆครับผม นะครับ เงินจำนวนนี้เราจะมอบให้โรงเรียนทั้งหมดนะครับโดยที่จะไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในนี้เลยให้โรงเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเงินที่ทุกคนร่วมทำบุญมากับผมคือมอบให้โรงเรียนเต็มๆครับ
เย้ เย้สาธุครับ ครับยอด ครับ เนี่ยครับยอด นะครับยอดนะครับ
อันนี้ขาดอีกแค่100 กว่าบาทก็ถึง
เท่าไหร่ค่ะ
แสน
เอา
นี่เลยนี่สวยเลยเนาะ
เลขสวยแล้วนี่นะครับ
ว่าสวยมากเลย
13989
789 น้องบอกแล้วนะน้องบอกแล้วนะ เพื่อนให้น้องไงเด้ออะไรเสร็จ
พอครับพอเชิญ
เพื่อนครับ
ไป
เรียนเชิญครับคณะทั้งคณะเลยก็ได้ครับเชิญครับเชิญครับ
เอาโทษครับ
เอาต้นกล้วยออกได้เปรียบ
นี่ครับ
เป็นยอดของ บ้านแฟนคลับผมทุกหลังก็บ้านน้องต้าวหยองและพ่อเอกจากการจ่ายออกไปได้ 189,899 บาท เงินจำนวนนี้ทั้งหมด มอบให้โรงเรียนทั้งหมดครับไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายเลย
จะดูครับ
เออ
ดูครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วเราเรียน อันนี้ผมขอคืนนะผมยืม
ท็อปถ่ายรูปหน่อยท็อปถ่ายรูป ถ่ายรูปหน่อยครับ เธอตรงกลางเธอตรงกลาง นี่นะครับทุกคน บรรยากาศ ลอง ครับทุกคน
ไปทุกคนไปทานข้าวกัน
ไปทานข้าวแล้วครับ จบไลฟ์แล้วนะครับ
ทางที่บ้าน
ทางที่บ้าน
ไม่อันนี้
ปิดไลฟ์ให้หน่อย
เพราะว่าโรงเรียนเพิ่นเลี้ยงกับไปกิน